สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ้แดงมื้อนี้ในคลิปปู่อำเภอสีชมพูเนาะขาดการติดต่อเพิ่นมาโดนแล้วเพิ่นโทรมาหาเจ้แดงก็บ่ได้รับสายจักเที่ยโทรมาแต่ยามยากเนาะเจ้แดงก็เลยสิโทรกลับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครีมหมดโปรวันนี้วันที่ห้านะคะใครดูคลิปนี้ก็วันที่ห้าหมดโปรแล้วค่ะวันนี้วันสุดท้ายเนาะค่ะ พันสองร้อย บาทรีบซื้อผู้ใดก็รีบซื้อเข้ามาเนาะค่ะหมดโปรวันนี้แล้วก็แคลเซียมกับโปรส่งฟรีอยู่แล้วค่ะสบู่กับโปรส่งฟรีเนาะหกก้อนขึ้นไปส่งฟรีหกก้อนขึ้นไปส่งฟรีค่ะท่านผู้ชมนะแล้วก็กาแฟกินกาแฟน้ำกันตะเช้าเลยค่ะท่านผู้ชมนะเจ๊แดงก็กินหมดไปแล้วแก้วนึงเอาความสวยความงามไม่รอใครเจ๊แดงหกสิบปีใส่ครีมตัวนี้มาปีกว่าละค่ะเนาะรู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นแล้วก็ไม่ริ้วรอยไม่ไม่เพิ่มขึ้นนะคือมันสตาร์ฟเฮาไว้นะคะสตาร์ฟเฮาไว้ท่านใช้ไปเถอะอันนึงมันก็ได้ผลซ้ำนึงสองชุดมันก็ได้ผลซ้ำนึงห้าหกชุดห้าหกเดือนปีนึงก็ได้ผลระยะยาวค่ะท่านอย่าว่าใช้ตัวดีเดียวแล้วบ่ดีนี่ก็มันก็แล้วจบเลยค่ะแต่ถ้าท่านใช้ไปเรื่อยๆจะได้จะเห็นผลของมันคือเจ๊แดงใส่มาเรื่อยๆค่ะไม่สนใจครีมตัวอื่นเลยไม่ทำทำศัลยกรรมไม่ทำอะไรกับหน้าทั้งสิ้นถ้าเจ๊แดงไปทำเจ๊แดงคงไม่ได้ออกรายการทุกมือทุกมือดอกนะคะท่านผู้ชมเจ๊แดงออกรายการอัดคลิปทุกวันนะคะบ่ได้ไปทำสวยทำงามอิหยังบ่มีเวลาแล้วก็ทำไม่ได้เพราะว่าเจ๊แดงกินยาหัวใจกินยาวาฟารินอยู่กินยาวาฟารินละลายริ่มเลือดเราจะไปทำอะไรกับใบหน้ามันมันไม่ได้เนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็ความสวยความงามทั้งกินกาแฟบ้างกินชะลอวัยบ้างแต่กินบ่ได้หลายบ่ได้เนาะกินวิตามินซีบ้างเนาะค่ะเนาะประมาณนี้ล่ะเออแล้วก็วิตามินซีกับสิบมื้อก็บ่กินจักเที่ยเด้อค่ะเอาไปฟังปู่อำเภอสีชมพูเพิ่นสิให้แนวทางเฮาตัวใดมื้อนี้พิจารณาเป็นแนวทางนะคะอ่ะไปนำกันเลยค่ะกราบนมัสการกับปู่
อ่า
เป็นจั่งใดค่ะปู่อยู่ดีสำบายอยู่บ่
อ้าว ก็สำบายดีอยู่ดอก
อืมเป็นจั่งใดแล้วล่ะบ่อันอันศาลาตั้งใต้น่ะ
ทางใต้มันก็เอ่อแคบแล้วฉาบแล้วเอียงเรียบร้อยแล้วบัดนี้ยังแต่ฟ้า
อืม อ๋อแล้วยังยังแต่ฟ้าเออพออยู่ไปก่อนค่ะปู่เดี๋ยว
ยังแต่ฟ้า ยังแต่ฟ้าฟ้านี่คือเม็ดหลายอยู่ฟ้าน่ะ
เดี๋ยวเขาเจ้าถูกเลขนำเขาเจ้าก็ทำบุญดอกปู่ชาวบ้านนั่นแถวนั้นก็บ่ถูกนำบ่ได้ทำบุญนำบ่ปู่
อ่าอ่า อ้าวตั้งตั้งตั้งให้เลย
ค่ะอันอันนั้นงวดก่อนนี่งวดก่อนเข้าตัวใดค่ะปู่
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งเข้ามาจักงวดแล้วปู่เข้ามาจักงวดแล้ว
อ่า อ้าวสี่เจ็ดหนึ่งวันนึงหันก็โยมทั้งแถวบ้านนี่ทั้งพวกอะทั้งไอ้ระยองทั้งกรุงเทพพวกน่ะเขาก็ถือโต๊ะ
อื
อืม
สี่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดให้เขาอ่ะ
เขาเจ้าบ่มาทำบุญพอได้สร้างอันพอได้เฮ็ดอันฟ้าเลยบ่
มาเขาก็ส่งมาอยู่
บ่ทันพอสิได้
ส่งมาบ่หลาย
บ่ทันพอสิได้เฮ็ดติ
มันซื้อบ่หลายนะ
บ่ทันพอสิได้เฮ็ดบ่ค่ะปู่
แมนบ่ค่ะ
ถือ ถือมาจักงวดค่ะปู่ถือมาจักงวดแล้ว
ไว้ถึงมาตามงวดแล้วตั้งแต่ พูดอ่ะศูนย์หกพูดอ่ะตั้งแต่ปอเปียบอกพูดอ่ะ
บ่
แมน
ปาดปานนั้นก็บ่โทรมาบอกเจ๊แดงเนาะ
เลขสองตัวจับคู่
ค่ะจับคู่มาค่ะปู่
สองห้า
สองห้าค่ะ
อ่า สองห้าแล้วก็ห้าสองกลับนะเด้อ
ห้าสองค่ะ
อ่า ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้า
ห้าเจ็ด เจ็ดห้าค่ะ
อ่า เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อ่า สี่สอง สองสี่
สี่สอง สองสี่ค่ะ
อืม สองเจ็ด
สองเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อ่า
ค่ะ
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เจ็ดแปด แปดเจ็ดโอ้ยหลายป่านนี้ซะเพราะมันถูกดอกปู่
อ่า อ้าว สองหนึ่งหนึ่งสอง
พู้นน่ะ โอ้ยมันก็ถือสยามล่ะ
อ่า ได้ทั้งบนทั้งล่างมันนึงขนาด
ไผสิไป ไผสิไผสิซื้อนำเบิดปานนี้
อันนี้
สิบสองสิบสามสิบสี่ตัวพู้น
เออ อันนั้นว่ามันกลับเอา
โอ
ไปในเล้ขสามตัว
เอาค่ะ
มีอยู่ที่หาง
ค่ะ
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่ค่ะ
สองแปดห้า
สองแปดห้าค่ะ
เท่านี้นะมีตอนนี้ล่ะ
โอ้หลายป่านนี้ก็ถือแล้วเนาะปูเนาะซ้ำเลขล็อกแก้แดงเอาโลด หนึ่งสองสามสี่สามสี่สิบสองสิบสี่สิบสี่ตัวซ้ำเลขล็อกเจที่เจแดงลงเอาโลด
เออ อ่าเพราะว่า
โอ้ย
อ่า
เป็นเลขกลับกัน
บางเงินโอ้ย
เป็นเลขกลับ
คนเก๋ว่าท่าน
ค่ะปู
อ่า
เด่นตัวใดปูเด่นตัวใด วิ่งเด่นวิ่งวิ่งตัวเดียวสองตัวน่ะ
วิ่งตัวเดียวตัวใดวะที่
ค่ะ
วิ่งสองวิ่งสอง
วิ่งสองบ่
บนล่าง
อ๋อสองบนล่างเลยอ๋อเลขที่ให้นี่ออกบนออกล่างแล้วก็กลับตัวด้วยใช่ไหมปู่
แมน แมนแมนถูกต้อง
อ๋อ งวดที่แล้วเข้าตัวโต๊ดบ่ปู่สี่เจ็ดหนึ่งบ่
แมน
งวดนี้ก็สิบ่อั่นออกตัวโต๊ดอีกบ่นี่
ไม่มันก็บ่แน่
ห้า ห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองสี่สองเจ็ดสี่เจ็ดสองเอ้าเอาปู่สี่เจ็ดสองกับเจ็ดสองสี่ตัวเดียวกันเด้นี่เนาะ
นะ ตัวเดียวกันนะแต่ว่ามันแห่งเอ่อลางเทื่อมันก็เข้าแบบที่ว่าบ่รู้ตัวเลยนะ
อ๋อค่ะค่ะปู่ก็น่าเบิ่งน่าลุ้นอยู่ดอกมักตัวใดก็จั่งซื้อเอาเนาะค่ะปู่สิซื้อทั้งเบิดสิซื้อทั้งเบิดนี่คือสิบ่มีไผซื้อดอก
แมน
<laughs> ก็
แต่ว่าเลขมันมาก็เลขเอ่อแต่ว่าคำนวณลงแล้วมันสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเอ่อสี่สองสองเจ็ดเจ็ดแปดมันมีเท่านี้อันนี้มันขยายออกซื่อ
เอาเอาปู่เว้าใหม่เจ๊แดงก็สิขีดเส้นใต้ไว้ตัวใดนะตัวใดเว้ามาบ่ค่ะ
ๆมัน
จำได้บ่
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
แมน
ที่ที่เว้า
แต่ว่าเลขเด่นบนล่างนั่นก็เอ่อเด่นสองบนล่าง
ค่ะ
อืมถ้าที่วิ่งก็วิ่งสอง
ค่ะ
สองบนล่าง
ค่ะ
อ่า
ที่ปู่เว้ามานั่นมีสองห้าสองสองห้ามีห้าสองมีสองเจ็ดมีอิหยังแหน่ที่เว้ามาสิได้ขีดเส้นใต้ตัวเด่นเด่นอาจสิซื้อตัวเด่นเด่นค่ะปู่
อ่า ตัวเด่นๆก็เจ็ดสองห้านี่ล่ะ
อ๋อเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้ากับเจ็ดสองสี่
อ๋อ
อืมเด่นๆไปอ่ะ
อ๋อมีสองห้ามีสองเจ็ดใช่ไหมแล้วก็มีสองสี่ป่ะค่ะ
อืม แม่ แมนแมน
อ่าแล้วก็มีสองสี่ปู่สิว่าสิเอาสองใส่ท้ายหลักหน่วยหรือหลักสิบปู่
สองใส่ใต้หรือใส่เนี่ยคือจังว่าเอ่อเจ็ดสองสี่นี่มันเลขเลขสองอยู่กลางนะ
อ๋อหลักสิบเนาะหลักสิบค่ะโอเคค่ะปู่
แมนแมน อืม
ค่ะสาธุค่ะปู่สาธุค่ะ <laughs> โอเค
อ่า
<laughs> ขอบคุณหลายๆสาธุค่ะปู่ให้เป็นแนวทางเฮาไว้แต่เบิ่งไว้แต่แนมเนาะเอ่อ
อ่า อืม เดี๋ยวทำว่ามันสกาวเดือนว่าอยากรับสายอาตมาแล้วหนาวอ่ะ
ผู้ ผู้ใดมีโชคก็สิถูกละงานเพิ่นหลายค่ะปู่เพิ่นเอาให้เจ๊แดงมาทางเจ๊แดงก็ให้เจ๊แดงนี่ล่ะเดือนจะกล่าวนะเพิ่นคิวยาว
อ๋อ อ๋อ บางทีก็ไปหาสกาวเดือนสกาวเดือนบอกว่าน้ำมือแรงเนาะมือแรงวันน่ะ
โอ้ยยามมื้อแลงอย่าโทรมาค่ะปู่ยากแลงยากงายกินข้าวกินน้ำอาบน้ำ
บอกว่า กูกำลัง กูกำลังป้อนเขาลูกว่าท่านเอาว่าท่านเนาะ
ค่ะ โทรหาเจ๊แดงน่ะอย่าโทรยามแลงยามเช้ายากแลงยากงายอาบน้ำกินข้าวเฮ็ดกับข้าวกินกันเอ่อถ้าจะโทรน่ะหลังสองทุ่มขึ้นหลังสองทุ่มขึ้นกับยามกลางวันค่ะ
เอา เออ เลยได้ อ่า อ่า มันบัดนี้ เริ่มตั้งแต่นี้ไปเด้อเจ๊แดง
ค่ะค่ะ
เจ๊แดงตลอด
ค่ะ สาธุค่ะปู่แค่นี้เนาะปู่เนาะค่ะ
อ่า อ่า จ้าเจริญพรจ้า
ค่ะกราบ ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ อ้าว เบิ่งตัวเลขค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เนาะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมนะ ปู่อำเภอสีชมพูงวด สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้าเนาะ วิ่งสองค่ะ ตัวเด่นก็คือ สองค่ะ วิ่งสองตัวประกบก็เจ็ดแปดสี่สองห้าหนึ่งเลขสิหลายตัวเนี่ยจักหน่อยค่ะสิบสี่ตัวนะคะ เพิ่นก็รับประกันว่าเทิงถูกเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ถูกตัวเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งนะคะ ก็กลับตัว ค่ะ ตัวเด่นก็คือเจ็ดสองห้าเจ็ดสองสี่ค่ะสองห้ากับสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ นะคะ เอ้าเพิ่นคือว่าเจ็ดสองสี่เพิ่นสี่เจ็ดสองบ่ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงขีดเส้นใต้ผิดเอ้าพิจารณาเอาเด้อค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะสองห้าห้าสองห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่สองเจ็ดเจ็ดสองแปดเจ็ดเจ็ดแปดสองหนึ่งหนึ่งสองตัวใดสมควรตัดตัวใดสมควรซื้อกับพิจารณาเอาเนาะค่ะ เบิ่งประกอบกับหลาย ๆ ท่านเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยเป็นน้ำกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามเจ๊แดงเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ด้วยด้วยถูกหวยนำกันเด้อค่ะเด้อ